สวัสดีครับ พบกับหากินเที่ยวบ้าน BY รุ่งทวีอีกแล้วครับ มาครับวันนี้พี่น้องพามาอัปเดต โซล่าเซลล์นะครับที่เรามีการติดตั้งไป นี่ครับบรรยากาศนะครับช่วงเช้านะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเหนือปลายไม้นะครับ ตอนนี้ก็7:10 กว่านาทีนะครับเนาะ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิง มาอัปเดตหลังจากการติดตั้งไป1วันนะครับ นี่ครับ โซล่าเซลล์ของเราที่มีการติดตั้งนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เก็บสายนะครับ เดินระบบเรียบร้อย นี่ครับ ทำวันที่ 5/3 2022 นี่ก็เป็นตู้ control นะครับ2แผงนะครับ340 วัตต์ แผงละ340 วัตต์ นี่ด้านที่รับพระอาทิตย์นะครับ พระอาทิตย์จะขึ้นมาด้านนี้ครับ แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าหมุนด้านนี้ก็ได้รับแสง นะครับ ทั้งวันนะครับ ใส่2เสาในการ ติดตั้งนะครับ แล้วก็เฮ็ดโครงสร้าง นะครับ เป็นเหล็กนะครับ เหล็กกล่องนะครับ ในการยึดแล้วก็ใส่ น็อตยึด นะครับ หัวเสา ติดตั้งเรียบร้อยครับ ใส่งานไปแล้ว1มือน้ำออกดี นะครับ แต่ต้องรอตอนตาน้ำนะครับเพิ่งเปิดน้ำ มือแรกตาน้ำยังไม่ทันหลาย แต่ต้องรอให้ตาน้ำแตกไม่เรื่อย นะครับ ก็เลยมีการสูบลงไปในสระ นะครับ เพื่อทดลอง เมื่อวานประมาณ ช่วงบ่ายๆนะครับ น้ำก็ลงไปหลายในบ่อแต่ว่า มาเบิ่งตอนเช้าก็รู้สึกว่าน้ำก็จะลดลง ก็น่าจะอยู่ในเรื่องของ ดินกำลังเซ็ตโตนะครับ ยังไม่ทันอิ่มน้ำนะครับบ่ว่าจะเป็นด้านล่าง ด้านข้างนะครับก็ต้องใส่ระยะเวลา สักนิดนึงนะครับ ถ้าน้ำเต็มสา สระนี้นะครับ กว้าง 15 ยาว 30 เมตรนะครับ ลึกน่าจะอยู่ประมาณ 3-4 เมตรนะครับ หลังจากมีการสูบน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีการลงต้นไม้เพื่อให้ปรับระบบนิเวศนะครับ เป็นหม่องอยู่หม่องพักนะครับ เวลามาไฮ่มาสวนจะได้มีที่หลบแดดหลบความร้อนนะครับ มาเลี้ยงงัว มีการปลูกนี่ครับ ต้นหูกระจงนะครับ หรือว่าไทยก็เอิ้นต้นแผ่บารมีนะครับ นี่คือปลูกลงไปให้เขาเป็นพุ่มนะครับ ก็ได้มีการเอาลงแล้วก็ปุ๋ยเฟียงคลุมหน้าดินเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ การระเหยของน้ำให้น้อยลงนะครับ ก็ลงไปแล้วเนี่ยครับ ต้นแผ่บารมีเรานะครับ ใหญ่แล้วนะครับ ต้นไม้อะไรที่โตเร็วเขาว่านะครับ ต้นไม้ที่ปลูกลงดินนะครับ คือต้นไม้ที่โตเร็ว นี่ครับได้ปลูกลงไปแล้วนะครับ ด้านนี้ถัดมาก็จะเป็นต้นสะเดามันนะครับ สะเดามันบ่ขมแห้งนะครับ ก็ปลูกไว้เป็นร่มเงานะครับ ก็มีการคลุมหน้าดินคือกันนะครับ ก็ใหญ่แล้วนะครับ ความสูงก็น่าจะอยู่สักเกือบ 140 เซนครับ แล้วก็ถัดมาด้านนี้ก็เป็นต้นแผ่บารมีอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้สูงแล้วน่าจะอยู่ประมาณ 3 เมตรกว่าแล้วครับ สูงแล้วนะครับ ก็ได้ปลูกลงดินไปแล้วนะครับ เพื่อปรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ อนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นที่อยู่ที่อาศัยนะครับจะได้ร่มเย็น แล้วก็ถัดมาด้านนี้ ด้านล่างตรงชานสระนะครับ ชานบ่อก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมแคะนะครับ ต้นเตี้ยๆนะครับ หน่วยดก ก็ได้ลงเป็นจุดเป็นจุดนะครับ นี่รอบสระนะครับ ลงอยู่9 ต้นนะครับ เพื่ออนาคตข้างหน้านะครับ จะได้ดูสวยงามแล้วก็ได้บริโภคนะครับ มะพร้าวแคะนี่ครับกำลังเขียว ในลงดินก็น่าจะแตกนะครับ ก็ต้องดูแลเขารดน้ำนะครับ แล้วก็ล่อข้างๆให้พวกวัชพืชขึ้นนะครับ จะได้ยึดหนาดิน จะได้ยึดการพังทลายนะครับ แต่ว่าพังก็บ่เป็นหยังเพราะว่า ก็ต้องปล่อยตามธรรมชาติแล้วค่อยปรับปรุงครับ ให้ดินเซ็ตโต ตัวนี้ก็เป็นตอ ลงมาในบ่อนะครับ เพื่อมาปล่อยน้ำลงบ่อนะครับ ด้านล่างบ่อ เป็นสระโครงการครับ ให้ค่าในการขุดเจาะก็ 2,500 บาทนะครับ เขาก็มีการขุดเจาะนะครับ แต่ละหมู่บ้านก็สามารถที่ สิยื่นสิทธิ์ รับสิทธิ์ในการขุดเจาะนะครับเนาะ ส่วนใหญ่คนเขาสิ เว้านะครับว่า ขุดบ่อเสียนาอันนี้บ่แม่นนะครับเนาะ ขุดบ่อนาก็อยู่คือเก่าแถมได้บ่อ ได้ดินนะครับ เพราะว่าในบ่อสามารถสิเฮ็ดได้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ว่าสิเป็น พวกสัตว์น้ำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ถ้ามีการเลี้ยงดูแล เอาไว้บริโภคนะครับนั่นก็คือสร้างมูลค่า มากกว่าการทำนานะครับระยะส่ำนี้ถ้าเกิดทำนา ขาย1 ปีนะครับ คาดว่าคือสิบ่ได้ถึง 1,000 บาท 2,000 บาทคือสิบ่ถึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีการเลี้ยงปลา เลี้ยงบริโภคนะครับบ่ได้ซื้อนะครับคิดว่าตรงนี้คือสิเกิดมูลค่ามหาศาล นะครับ และคุ้มค่าแล้วก็ตอบแทนสูง นะครับหรืออาจสิเหลือกิน ก็อาจสิเอาไป จำหน่ายจ่ายแจกนะครับให้พี่ให้น้อง ต่อไปได้นะครับ อาจสิเป็นเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งเป็นบ่อรวมนะครับได้อยู่ได้กินก็โอเคแล้วนะครับ หรือว่าสิมีการต่อยอดในอนาคตข้างหน้าก็อันนี้ก็บ่ฮู้นะครับแต่ว่า เริ่มต้นก็คือ ให้มีที่อยู่ที่อาศัยนะครับพออาศัยพออยู่พอร่มเย็นนะครับ กับบรรยากาศนี่ครับ หน้าโคกนะครับ ก็ ด้านนู้นก็เป็นงัวครับเดี๋ยวซูมพี่น้องเบิ่ง งัวพอ เพิ่นเอามาปล่อยอยู่นี่อนาคตข้างหน้าก็สิ ใส่น้ำตัวนี้แหละครับ ในการ ให้งัว กิน นะครับคุณพ่อกำลังแต่งปั๊มน้ำอยู่ ให้งัวกินนะครับแต่ก่อนน้ำก็ได้ขนมาแต่บ้านนะครับ ซุมื้อนี้ก็ มีแผง โซล่านะครับมีเครื่องดูดน้ำขึ้นมาก็สิได้สะดวกสบายกว่าเก่า นะครับ เสียงอีกาฮ้องครับ ระบบนิเวศยังดีอยู่ครับ อีกาก็ยังหลายคือเก่า ฮ้องนะครับ ตัวนี้เป็นนาโคกครับ นาโคก แต่ก่อนเขาก็เรียกโคก หน้าดอน ดอนพิวสานะครับ พิวสาก็อยู่ด้านนั้น แต่ซุมื้อก็มีวัดมีพระมาอยู่แหละ เป็นพระวัดป่านะครับ เพิ่นก็ไปบิณฑบาตในบ้านคือกัน ถัดมาด้านพุ้นก็คือกันนะครับ ก็มีวัดอีกวัดหนึ่งเป็นวัดป่า มีพระวัดป่าสองวัดครับ นี่แหละครับ ก็เลยเอาบรรยากาศมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าหลังจากดำเนินการไปแล้ว เป็นแบบใดนะครับเนาะ อนาคตข้างหน้าตรงนี้ก็อาจจะเขียวมีฮ่มเพิ่มขึ้นนะครับ บรรยากาศดีขึ้นนะครับ หากต้นไม้พวกนี้ใหญ่ขึ้นนะครับ เฮาสิได้เซาอยู่ใต้ฮ่ม สิได้ซุ่มได้เย็นนะครับ โอเคนะครับเนาะ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ไป สำหรับเสาร์นี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ลาพี่น้องไปก่อน พบกันคลิปหน้านะครับ หากินเที่ยวบ้าน BY รุ่งทวี ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ